สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด พ่อน้องโมจิก็ยังก่ออิฐบล็อกอยู่นะคะเนาะ นะ เฮ็ดแจนี่ก่อนละแดดบัดนี้เนาะ <laughs> แดดไล่บัดนี้ แดดไล่แล้ว แดดไล่แล้ว
อ่ะ เอาให้เสร็จ พี่น้องเอ้ย
แต่ทำไมพี่นาทีเราไปอันสโลปโพนเด็กอ้วน เด็กอ้วน หายแล้วบ่เจ็บเข่าน่ะ
โอ้ย ทำท่าคือซื่อดอก
บ่ มันอ้ายเพิ่นบ่นั่นน่ะ
เออ อ้ายเพิ่น
บ่
บ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้
โรงเรียนหยุดบ่
ผู้ไปไปอบรม ไปวิชา
นั่น บัดนี้เขาได้อยู่รอเอา บัดนี้บ่ได้ขี่ซ้ำซาเล้งบัดนี้
ย่างพยานล้ม
เฮ้ย
มีแต่แนว
โอ้ ได้อยู่เสร็จแล้วมาเลยบัดนี้เนาะ
แม่นอยู่เอาแหละ
โอ้
ย่างพยานล้ม
กันตกอีกรอบนี่ก็บ่ต้องขี่หยังแล้ว
ทีนี้มึงจะไป
เออ
มันได้สุกรอ
ไปกับพาไป
นี่บ่โตจะไปหรือนี่
นี่ที่นอนนี่เจ็บขานี่เลย
บ่ ใส่เบิ่งดู ยายเบิ่งดู โอ้จับก็บ่ได้
กำลังสิอย่าบังบังบัง
เมื่อวานบ่ได้พาเพิ่นไปหาหมอบ่
บริษัทเอ็น
โอ้
บริษัทเอ็นแล้วบ่
บ่
บ่เป็นหยังดอก
โอ้
เมียมากันปิดจัด
ตรงอยู่บ่พอ
บ่เพิ่นย่านเนาะ
ตรงนะ
เอ้าพ่อระวังจับเอามือจกไป
ตรงอยู่เนาะ
ครับได้อยู่
ในล้อระวังเด้อ นี่จับนี่
เอาโอเค
นี่ให้น้องนี่ให้น้องจับข้างบน
ก็ได้อยู่
จับพี่ละพี่จับพี่จับพี่ จับพี่จับพี่ โอ้บ่ยากคือพี่พังนี่
เออได้บัด
โอ้
นิ้วได้บัดนี้เมื่อวานหัวเท้า <laughs> ยีหัวเพิ่นหัวเมื่อนี้เลยนิ้วได้ขาดมือนี้ไหน
แต่ว่า ระดับนี้ได้อยู่แม่นบ่ครับ
ฮะ
ได้เบิ่งดีๆได้
ระดับนี้ได้อยู่แม่นบ่
พ่อ
นี่ยังระดับนี้
ยายเพิ่นบ่ระวังนะ
ได้สโลปบ่
พาหลานไป
แบบเวลาผมจับเสื่อมผมจะ
ใจยังเลยเขาล้านก็เร็วพอล้านเนาะล้าน
เอาแต่ ตัวนี้นะ
เชื่อมยัง
ก็ได้
สิวัดเอา
เผลอสิได้บ่
อ๋อนี่บ่อ๋อได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
เออ หมายถึงที่วัดอันนี้บ่อิฐบล็อกความสูงบ่เอาจับเสียมบ่
บัดจับเสื่อม ครับ
เออ
ความสูงอิฐบล็อก
ได้อยู่อันนี้ได้ระดับอยู่ ตัวนี้นะ เอาเดี๋ยวที่กอ ตัวนี้พี่น้องเอ้ย กอตัวนี้แล้ว ผมกะสีเมื่อผมจะเชื่อมให้แล้วก็เอาตัวเชื่อมยัด ใส่ตู้กอนี้ก่อน อีกซ้ายขวาก่อนจะได้เชื่อมเหล็กให้
หาแถวบอกเพิ่นอยู่บ่ตะอ้วน
เออหาแถวนี่ละซ้ำนี่ละที่เหลือก็จับเชื่อม
เพิ่นสิใส่ไม้ฟ้าเด้ พอโมจิ มันเป็นลงเป็นกอส้น
บ่
เออ เอาแค่หาแถวได้
คันเพิ่นลงกอส้นก็บ่ได้ใส่แล้วไม่ฟ้าบัดนี้
เออไม้ฟ้าเนาะ
ใส่อิฐบล็อกเลยแล้วบัดนี้
<laughs> ก็อีกแถวหนึ่ง อันนี้สี่แถวแล้ว อันนี้ครบแล้วข้างหน้านี่
พรุ่งนี้ได้ฉาบนะทุกท่าน เออยินอันแนวขี้ปูนเฮาน้ำเด้อไปแล้วนะ
ครับ
เคลียร์ขี้ปูน จะได้อิฐบล็อกบ่ ฮะ ขึ้นก่อน
แต่อ้วนเพิ่นมีแล้วนั่นน่ะ
มา
ฮะ มากระเทินบ่
มัน มันกระเทือน
สวัสดีค่ะ